และถ้าถามถึงคนรุ่นใหม่นะครับ อาจารย์ที่อยากจะ ศึกษาหรือว่าสนใจเกี่ยวกับการเงินครับ อาจารย์ อยากจะแนะนำอะไรครับ ให้กับพวกเขาครับ
ครับสำหรับวัยรุ่นนะครับรุ่นไม่ว่าจะเป็นนะครับระดับปริญญาตรีหรือหรือยังมัธยมปลายนะครับ
ครับผม
ถ้าอยากจะเข้ามาในวงการการเงินเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะเราเราจะบอกไว้ก่อนแล้วว่าเราหนีไม่พ้นหรอก
อืม
ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามยังไงไงเราก็ต้องอยู่กับการเงินอยู่ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการก็ต้องยุ่งเกี่ยวข้องกับบัญชีภาษีใช่ไหมครับหรือการวางแผน
อืม ครับผม
ต้นทุนเงินที่ไหลเวียนในธุรกิจนะครับว่าจะเป็น
ใช่ครับ
ไม่จะเป็นหมอคุณจะเป็นหมอใช่ป่ะคุณเป็นหมอคุณก็ต้องรู้เรื่องภาษีของคุณรายได้ของคุณนะครับแล้วก็เรื่องของการเปิดธุรกิจคลินิกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเกี่ยวข้องกับภาษีธุรกิจอยู่ดี
อ่าเปิดจุด อืม
คือยังไงมันหนีไม่พ้นนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะยุคนี้
อ่า
นะครับ ทีนี้ ถ้าเรายังเป็นวัยรุ่นยังไม่มีอาชีพไม่มีรายได้สิ่งที่จะแนะนำก็คือหนึ่งก็คือเราเก็บเงินให้เป็น
เก็บเงินให้เป็น อย่างแรกเก็บเงินให้เป็น
ใช่ใช่เก็บเงินให้เป็นเพราะว่า มันคือต้นทุนครับ
อืม
นะพอเราเริ่มมีไอเดียเนี่ยจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่เราไม่มีต้นทุน
อ่า
นั่นแหละคืออุปสรรคที่จะเจอปัญหาคือไม่มีเงินทุน
อ่า ไม่มีเงิน
ในการที่จะเริ่มลองทำอะไรสักอย่างที่ที่ใจมันบอกว่าอยากจะทำสิ่งนี้
อืม
ใช่ไหมเออทุกคนมีไอเดียอาจารย์เชื่อทุกคนมีไอเดียนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ไอเดียนั้นมันจะขับเคลื่อนเป็นเป็นเป็นผลงานหรือว่าเป็นสิ่งที่ ประจักษ์ไม่ได้ในเมื่อเราเราขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะข้อนั้นก็คือต้นทุน
อ่า ต้นทุน
ต้นทุนก็คือเงินทุนนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ให้กู้นะครับเพราะบางคนก็แบบไอเดียไอเดียแบบแรงบันดาลใจกระฉูดเกินไปก็มั่นใจเกินไปก็ไปกู้นะครับอันนี้ก็อันตรายนะครับ
อ่าไม่กู้นะครับ
ไม่กู้ <laughs> ก็ก็ถ้าถ้า หลักของอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเนี่ยนะครับห้ามเริ่มธุรกิจด้วยด้วยหนี้สินเด็ดขาดนะครับทำไงก็ได้อย่าอย่าให้
อ่า
นะครับมีมีหนี้สินเนาะเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยก็คือทุกคนจะต้องเก็บเงินให้ได้นะครับนะเก็บเงินเป็นแต่ไม่ใช่ขี้เหนียวนะครับนะครับข้อที่สองนะครับเมื่อเราเก็บเงินได้นะครับข้อที่สองคือ อย่าประหยัด
อย่าประหยัดข้อที่สองอย่า
อืมนะครับอาจจะไม่เคยได้ยินเนาะ
อ่ะยังไงครับอาจารย์
ไม่เคยได้ยินเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไม
ยังไงไม่ อ่า
ยิ่งเราไม่มีเงินยิ่งเราต้องการรู้เรื่องเงินยิ่งเราต้องการที่จะมั่งคั่งขึ้นห้ามประหยัด ห้ามประหยัดในที่นี้หมายถึงว่า เราอย่าเก็บเงินให้อยู่เฉยๆ
อืม
นะครับสิ่งที่เราจะต้องจ่ายนั่นก็คือจ่ายให้กับตัวเราเองก่อนเสมอสำคัญที่สุด นะครับจ่ายยังไงกับตัวเองไม่ใช่ซื้อ iPhone ตัวเองนะเช่นครบห้าหมื่น
อ่า
แล้วเอาเราก็จัดการเลยโอนทีเดียวหมดเกลี้ยง
โอนทีเดียวหมดเกลี้ยง
อันนั้นฟุ่มเฟือยนะครับอันนั้นฟุ่มเฟือยไม่ใช่แบบนั้นนะครับสิ่งที่อาจารย์บอกว่าอย่าประหยัดห้ามประหยัดก็คือ
ฟุ่มเฟือย
การที่เราจะต้องเอาเงินส่วนนั้นที่เรามีอยู่นะครับ มาแบ่งสัดส่วนเพื่อการลงทุนกับตัวเอง นะครับการลงทุนกับตัวเองนะครับเป็นเป็นการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุน
อืม อ่
นะครับไม่มีวันขาดทุนนะครับลงทุนอะไรบ้างเช่นเราเราจะต้อง
ยังไงครับ เช่น
เอ่อซื้อหนังสือ
ซื้อหนังสือ
เพื่อที่เราจะต้องอ่านในสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้ในสิ่งนั้นเช่นเราต้องการเปิดธุรกิจร้านกาแฟ
อ่า อ่า
เราต้องซื้อหนังสือเกี่ยวข้องธุรกิจร้านกาแฟ
อ่าโอเค
นะครับอืมเช่นการซื้อหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับ ทุกคนอาจารย์เชื่อทุกคนเคยเคยอ่านเนาะนะครับ
ครับผม
การอ่านหนังสือ ในเรื่องที่เราสนใจหนึ่งเล่มน่ะ ช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับได้มากกว่าห้าปีเลยทีเดียว
โอ้
สมมติถ้าเราไม่อ่านเลยเนาะเราเริ่มทำธุรกิจเราต้องลองผิดลองถูกห้าปีครับ จนกว่าเราจะอยู่ลมบนเขาเรียกใช่ป่ะ
ใช่
ยืนได้
ใช่ยืนได้นี่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยห้าปี
อ่า ห้าปี ห้าปีถ้าธุรกิจยุคนี้นะครับไม่ถึงห้าปีหรอกปีแรกเราก็ล้มแล้วครับผม แล้วก็เออไม่รอดแล้วนะครับแต่พอเราอ่านหนังสือเนี่ย
ใช่
เราจะ มันจะสามารถช่วยให้ประหยัดเวลาได้ห้าปี
อืม
ไม่ต้องลองผิดลองถูกครับเราก็สามารถที่จะ เริ่มทางลัดเรียกทางลัดทุกคนชอบทางลัด
อ่าใช่ครับ
อืมทุกคนชอบทางลัดทีนี้พอเราอ่านซ้ำๆนะอ่านครั้งเดียวไม่พอนะ ต้องอ่านซ้ำๆนะครับอ่านจนกระทั่งเราเรามันอยู่ในใจเราเลยว่าอ๋อห้ามทำสิ่งนี้นะ นะครับห้ามทำสิ่งนี้เพราะว่าในหนังสือประสบการณ์เขาผ่านมาหลาย หลายสิบปีเขาก็เขียนลงไปในหนังสือเล่มนั้นนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะเรียนรู้ประสบการณ์โดยไม่ต้องผ่าน ลองผิดลองถูกมา
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการจ่ายตัวเองข้อ
ข้อที่สอง
สิ่งที่ข้อที่หนึ่งเนาะในในข้อที่สองเนาะ
ข้อที่สองครับ
จ่ายให้ตัวเองลงทุนตัวเองด้วยการเรียนรู้
เรียนรู้
นะครับเรียนรู้นะครับ เอ่ออันนี้ สองจุดหนึ่ง นะ
ครับผม
สองจุดสอง คืออาจจะยุคนี้อาจจะเยอะยุคที่แล้วอาจจะน้อยยุคนี้อาจจะเยอะก็คือการ
อาจจะเป็นไปได้ครับ
ลงทุนนะครับ ซื้อคอร์ส
ซื้อคอร์ส
อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราสนใจในด้านนั้นๆคือยุคนี้มันมีเยอะมากแต่บางคอร์สก็อาจจะแบบไม่ใช่ของจริงบางคอร์สก็อาจจะเป็นของจริง
อืม ใช่ครับ อืม
คอร์สเนี่ยมันประหยัดเรากว่าหนังสืออีกเพราะคอร์สเนี่ยมันจะ มันจะลึกลงลงไปแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยน ได้
อืมใช่ครับ
อืมเพราะว่ามัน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 สนทนา มันไม่ใช่อ่านอยู่คนเดียว
มันเป็นการปฏิบัติเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราถามเลย ว่าเออใช่
อืม
เออฉันฉันฉันจะทำอันนี้ฉันทำแล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะอะไรช่วยบอกทีได้ไหมอ่ะ
อ่านั่นแหละ
คนที่มาสอนแล้วก็บอกอ๋อรู้แล้วเหตุผลก็คือนี่ทำไมเราไปไม่ได้ เราก็เลยจะได้ไปต่อไปต่อไปต่อ นะฮะคอร์สที่แพงที่สุดก็คือจะเป็นคอร์สเกี่ยวข้องกับ mentor mentor ก็คือเหมือนกับพี่เลี้ยง
อ๋อ
อันนี้มันก็จะแพงหน่อยเพราะว่า ในในตลาดนะในตลาด
พี่พี่เลี้ยงยังไงครับอาจารย์
มันกับพี่เลี้ยงเหมือนกับเราเราเราจะเปิดร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราต้องการอะไรที่แบบว่าให้เสร็จไปเลยให้พร้อมขายไปเลย
อ่า ใช่ครับ
อ่าเราก็จ่ายให้เขาแสนหนึ่งเอาช่วยทำยังไงก็ได้ให้ฉันเนี่ย
อื
เปิดได้
ม
ทันที ก็อันเดียวกันกับที่เราซื้อแฟรนไชส์สมมติว่าเราจะซื้อแฟรนไชส์ Amazon
อ่า
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราก็ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์ไหม
ต้องจ่ายครับ
จ่ายเป็นแสนเป็นล้านนะครับนั่นแหละค่าแฟรนไชส์แหละคือเหมือนกับค่า mentor เพราะว่าเขามาสร้างเราเสร็จเรามาเขาให้กุญแจเรามาเลย
มา
ใช่ไหมเขาให้เขาให้กุญแจร้านเหรอจะบอกว่ากุญแจร้านก็ได้นะเทียบง่ายๆคือเริ่มเปิดขายได้เลยเราไม่ต้องทำอะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องลงทุนกับกับตัวเองอ่านหนังสือ
อืม อ่านหนังสือ
แล้วก็ถ้าเราแบบนี่อันนี้อันนี้คือจะบอกว่าเอ่อเดี๋ยวมันจะมีข้อสามเนาะ
โอเคครับ
เออก็คือซื้อคอร์สนะฮะหรือซื้อซื้ออะไรก็ได้ที่ทำให้มันช่วยให้เราไปเร็วขึ้นในเส้นทางที่เราเลือก
เขาเรียกว่าทางลัดใช่ไหมครับที่อาจารย์บอกว่า
ว่าทางลัดจริงๆไม่ใช่ทางลัดหรอกแต่มันมันเหมือนกับว่าจากที่เราต้องขี่จักรยานเราก็ขึ้นรถมันเร็วคือเร็วกว่าใช่ป่ะขึ้นเครื่องบินมันก็เร็วกว่าอีกใช่ป่ะเราก็เลือกเอาสิว่าเราจะเอาอันไหนขี่จักรยานไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับอาจารย์
ใช่ไหม อยู่ที่เราเลือกนะครับข้อที่สามสำหรับวัยรุ่นข้อที่หนึ่งเนี่ยอะไรแล้วเมื่อกี้
อืม ข้อที่หนึ่งเก็บเงินให้เป็น
อืมเก็บไว้ให้เป็นข้อที่สอง
ข้อที่สองอย่าประหยัด
อืม
และก็
อืม
จ่ายให้ตัวเองคือการเรียนรู้และก็ซื้อคอร์ส
อืม อืม
ส่วนข้อที่สาม
อืม
อาจารย์คิดว่าไงครับ
โอเคซื้อคอร์สเมื่อกี้อย่าเข้าใจผิดว่าให้ซื้อแบบมั่วซั่วไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเราชัดแล้วเรามาครึ่งทางแล้วแต่มันติดอะไรสักอย่างนึงไปไม่ได้นั่นแหละคือจังหวะเวลาที่เราจะซื้อไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อด่าเลยซื้อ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 อยู่นั่นแหละแต่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่นะ
อ่าซื้อแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าลงมือทำด้วยอ่าใช่
ใช่ใช่อ่ะมันจะไม่ถึงข้อที่สามมันจะพ่วงข้อที่สาม
อ่าข้อที่สาม
ข้อที่สามคืออาจารย์จะฝากกับวัยรุ่นทุกคนนะครับเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ในกุรอานก็มีนะครับอัลลอฮฺชัยฏอนรอญีมอินนัลลอฮ์ลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อนะครับคือเนืมาที่อัลลอฮ์ให้มันดีอยู่แล้วนะครับแต่เราต่างหากเป็นคนไปเปลี่ยนแปลงมัน
อัลลอฮฺ
นะครับเปลี่ยนแปลงมันให้มันไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ
ในสมัยญะฮิลียะห์ก็เช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าเขาจะหายจากความญะฮีลนะครับจากความเขาเรียกว่าถูกอัลลอฮ์ละหนัดอันนั้นนะครับ
ใช่ครับ
เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนแล้วเราก็จะเปลี่ยนเขาการเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือก็เปลี่ยนในภายในของเรา
ภายใน
ใช่
ภายใน
ใช่เพราะสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้มันคือพูดง่าย
ใช่ครับ
ว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าการที่เราทำแบบนั้นซ้ำๆทุกวันนะครับมันคือนิสัยจากจิตใต้สำนึกของเรา
เอา
เหมือนกับเราลุกลุกลุกขึ้นมาคือเราเราจิตนิสัยคือจะต้องเข้าห้องน้ำแปรงฟันโดยโดยไม่ต้องคิดว่าต้องทำอะไรก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ก็เช่นเดียวกันคือคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เป็นเขาไม่ต้องคิดว่าเกียร์อยู่ตรงไหนเกียร์อะไรเบรกอยู่ตรงไหนไม่ต้องคิดแล้วใช่ไหมก็คือไปตามมอเตอร์ไซค์กับกับจิตใจของเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันใช่ไหมอ่านะครับอันนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองมันคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดทั้งมวลจริงๆเนี่ยข้อสามมันจะต้องอยู่ข้อที่หนึ่ง
ใช่ครับ อ่า
อืมแต่อาจารย์บอกอันสุดท้ายก่อนเพราะว่าพออาจารย์บอกอันสุดท้ายนี่เป็นข้อแรก
จะทำให้น่าน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมครับ
อืม อืมคือวัยรุ่นมักจะมักจะมักจะไม่ไม่มองเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงภายใน
อ่านั่นแหละ
เขาจะเอา how to อย่างเดียว
ใช่ครับ
เออหมายถึงมุสลิมมุสลิมถามว่าเออทำยังไงอาจารย์บอกวิธีหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบอยากจะ
อ่าใช่ อืม
อยากจะรู้เลย
อืมใช่ถูกต้อง
จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญคือภายในของเรานั่นแหละ
อืม ถูกต้อง เชื่อหรือไม่ต่อให้คนที่ประสบความสำเร็จวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือใครที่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 อีลอน มัสก์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าบิลเกตมาบอกวิธีทำให้มั่งคั่งขึ้นหนึ่ง
บิลเกตอะไรพวกนี้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบขั้นตอน
อืม
คือไม่ไม่ไม่ปิดเลย นะครับก็แน่นอนเราทำไม่ได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองมันมันไม่ได้ไม่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการนะ
ใช่ครับ
นะครับแต่มันขึ้นอยู่กับภายในของเราต่างหาก
ใช่ครับถั่วต้มเลย
อืมอืมนั่นแหละนะครับไม่อยู่เพราะนั้นบางคนก็ อาจารย์ผมอ่านหนังสือหลายเล่มแล้วอาจารย์ผมซื้อคอร์สมาเยอะแล้วลงทุนเยอะแล้วแต่ว่าทำไม่ได้สักที
อืม
นั่นเพราะว่าภายในของเรายังไม่เปลี่ยนครับผม
อืม
<laughs> นั่นสำคัญนะภายในของเราไม่เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนภายในก่อน
ต้องเปลี่ยนภายในเปลี่ยนภายในนั่นคือเปลี่ยน เปลี่ยนตัวตนของเรานั่นแหละนะครับก็คือเปลี่ยนนิสัยของเรา
เปลี่ยนนิสัยของเรา
ใช่จากที่เราขี้เกียจละหมาด
อ่า
เราจะทำยังไงให้ไปละหมาดเนิ่นๆละหมาดสุนัตก่อนไม่ใช่เราไปตอนอิกอมะห์
อ่า อ่า ใช่ครับ
ใช่ป่ะไปละหมาดสุนัตก่อนทำยังไงคืออาจจะวันแรกอาจจะได้วันที่สองก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละคือเรียกจิตใต้สำนึก
อ่าใช่ครับ
อ่าจิตใต้สำนึกมันจะดึง
ก็ต้อง เริ่มด้วยการละหมาดก่อนอ่า
เริ่มด้วยการละหมาดก่อน
ใช่ครับ
นะครับเริ่มด้วยการละหมาดก่อนนะถ้ามุสลิมก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเนาะเริ่มด้วยการละหมาดก่อนการละหมาดสอนเราได้ได้ทุกทุกมิตินะครับของชีวิตเลยทีเดียวครับผม
อ่า อ่า ใช่ครับ ก็ไปเจอไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของทหารหน่วยซิลเขาบอกว่าของเขานี่เริ่มด้วยกับการพับที่นอน
อืม อืม
ของเรามุสลิมก็เริ่มด้วยกับการละหมาดใช่ไหมครับอาจารย์มาชาอัลลอฮ์
ใช่ของของเรามากกว่านั้นครับ
เอามากกว่านั้น
ของเขาของเขาตื่นมาพับที่นอนเนาะ
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยแน่นอนตื่นขึ้นมาเราต้องอ่านดุอาก่อนถูกไหม
อ่าใช่ครับใช่
ใช่ป่ะ เราเราตื่นขึ้นมาคือเราไม่ได้พับที่นอนเนาะเราตื่นมาคือเรานึกเราชุกรก่อน
ใช่ครับ อัลลอฮฺ
เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ก่อนเพราะว่าเราเราตายเล็กใช่ไหมเราเราเขาเรียกเสียชีวิตเล็ก
ใช่ ครับ
นะครับเพราะตอนหลับเนี่ย ตอนที่เราหลับเนาะ อันนี้วิทยาศาสตร์ยังไม่พิสูจน์ไม่ได้ว่าตอนหลับเราไปไหน
อ่าใช่ครับ
นะครับ body ของเรานะร่างกายของเราใช่ไหมครับตอนที่เราหลับเพื่อนเราหลับลองดูก็ได้นะครับ ตอนที่เราหลับลองใช้ให้เพื่อนเนี่ยเปิดตาเปิดตาอย่างเงี้ย
อ่ะเปิดตา
ใช่ป่ะเราเราเราหลับใช่ไหมเราคลอคลอใช่ไหมกรนอยู่ใช่ป่ะหายใจอย่างเดียวนะ
ใช่
แล้วก็ให้เพื่อนเปิดตาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ก็ยังก็ยังเขาเรียกว่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็น เราไม่ได้ยินเรามองไม่เห็นเราไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ
เพราะเราตายแล้วไง
ตายเล็กตายเล็ก
ตายเล็กมันเหลือฟังก์ชันก็คือหายใจ
ใช่
ถูกไหมแสดงว่าแสดงว่าวิญญาณของเราออกจากร่างกาย
ถูกครับ ใช่ครับ
ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ใช่
<laughs> แต่เรายังคงอยู่ให้เรานั้นนะครับได้หายใจ
เอา
นะครับ
ดังนั้นดังนั้นพอเวลาเราตื่นมาก็ต้องอ่านดุอา
ถูกต้องเพราะเราตื่นมาแสดงว่าอัลลอฮ์ยังให้ยังต่อชีวิตเราอีกสิ่งแรกเราทำอัลฮัมดุลิลลาฮิอะฮยานาบะนะอามาตะนะวะนุชูใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือถ้าเราตกใจกันคือตื่นกันคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกวะละฮุลฮัมดุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร
อัลลอฮ์ครับ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮุลมุลกใช่ไหมละฮุลมุลกคืออัลลอฮ์ผู้ทรงมาลัก
ใช่
ผู้ทรงอะไรนะเป็นเป็น master เป็นมาลักเป็นเจ้าของทุกอย่าง master มาลัก
ใช่ครับ
ก็คือเราตื่นมาเราเป็นเจ้าของชีวิตเราใช่ป่ะเออนั่นแหละวะใช่ละฮุลมุลกวะละฮุลฮัมแล้วก็เราเนี่ย อัลลอฮ์เป็นเป็น ผู้ที่ สรรเสริญที่ขอบคุณนะครับถึงแม้เราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ก็เป็นที่ขอบคุณอยู่ดีนะครับเราไม่ต้องการการขอบคุณของเรา
ครับ ครับผม ใช่ครับ
เราลึกถึงอย่างนี้มันมันมันคนละเรื่องกับการพับที่นอน
ใช่ครับอาจารย์ครับเมื่อกี้จากที่ฟังมานะครับผม
อืมอืม
เอะใจเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ คอร์สจริงกับคอร์สไม่จริงครับอาจารย์
อืม
เราจะสังเกตยังไงครับว่าอันไหนคือคอร์สจริงแล้วก็อันไหนคือคอร์สไม่จริง
ครับผม เออเราอาจจะต้องสังเกตจากการที่ เราต้องรู้จักคนที่จะสอนเราก่อน
อืม
เนาะอาจจะดูรีวิวดูอะไรก็แล้วแต่นะครับเอออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เป็นข้อมูลสำหรับคอร์สคอร์สเนี่ยนะฮะเราดูว่า มันใช่จะตอบโจทย์เราหรือว่าช่วยเราให้ นะฮะ ไปจากจุด A ไปจุด B ได้ไหม ใช่ไหมคือเราเรา
ใช่
stuck อยู่เราเรากำลังติดติดขัดอยู่คือเราเริ่มแล้ว
อืม
ไม่ใช่เราไม่เริ่มเลยนะคือเราเอามัวแต่อ่านมัวแต่เรียนไม่ได้นะคือเราเรายังอยู่ที่ศูนย์ หรือยังไม่ได้ก้าวแรกเลยใช่ไหมครับเราอ่านหนังสือเยอะมากมีเยอะประเภทนี้นะครับมีเยอะนะครับ
ใช่ครับ มีมีเยอะครับ
ไม่ใช่ความผิดของเราหรอก
อืม
มันคือมันคือภายในของเรายังไม่ไม่กล้าที่จะเริ่ม เรากลัวว่ามันจะเฟลมันจะล้มเหลวเรากลัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเราต้อง ลงมือทำก่อน
อืม
ให้นับหนึ่งก่อน พอนับหนึ่งแล้วเราจะมองเห็นเราก็จะให้ จะให้เอ่อเขาเรียกว่าแนวทางเราต้องทำอะไรต่อ
อืมใช่
แต่ถ้าตราบใดเรายังอยู่ก้าวที่ศูนย์ นะครับมันก็ยังจะไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
เราต้องลงมือก่อน นะครับเหมือนกับ เหมือนกับริสกีของเรานะเราให้นะครับแน่นอนถ้าสมมติข้าวอยู่ตรงหน้าแน่นอนเราเราอยู่เฉยๆเพราะเราเราคิดว่าเรากำหนดแล้วริสกีของเราใช่ไหมเราก็จ้องอย่างนั้นนะอยู่เฉย
ใช่ครับจ้องจ้อง
ๆเออจ้องถามว่าอิ่มไหม
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ
หยิบ
สั่งมือของเราเนี่ยหยิบแล้วก็กินแล้วก็เคี้ยว
ใช่ครับ
ใช่ป่ะครับนั่นแหละคือคือสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องเจอกันครึ่งทางกับสิ่งที่เราให้
อืม
นะครับนะ
น่าสนใจมากครับอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็จากที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ก็คือหนึ่งเก็บเงินให้เป็น
อืม
จริงๆแล้วท่านหนึ่งอ่ะก็ต้องเป็นเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน
ใช่เป็นตัวเองก่อนครับ
ก็ สองก็คืออย่าประหยัดไม่ใช่ว่าให้ฟุ่มเฟือย
อืมอืมอืม
แต่ว่า ให้จ่าย
อืม
กับสิ่งที่คุ้มนั่นคือจ่ายให้ตัวเอง
ใช่
จ่ายให้กับการซื้อหนังสือหรือว่าจ่ายให้กับคอร์สการเรียน
อืม อืม
ก็สุดท้ายเมื่อกี้ก็คือเก็บเงินให้เป็น
ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์
อืม
ก็